เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ Lucky สามสี่ นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอ่าเรื่องเจ้า Zombie Quest กันนะครับ นั่นก็คืออ่าเจ้าซอมบี้ที่เกิดอยู่รอบๆโคลอสเซียมนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า quest อันนี้เนี่ยครับก็ <coughs> เป็น quest ที่หลายๆคนน่าจะสงสัยกันพอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าไอ้ไอ้โลงศพนี่มันมาจากไหนนะมันเป็น stand ผมเองนะ แต่มันอยู่อย่างนี้แล้วมันเท่ดีนะ ผมก็เลยเอาเอามาทำเป็นเท่ๆดูนะครับ อ่า นั่นแหละครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะครับ วิธีการทำ quest เจ้าอันนี้นะครับ คุณต้องฆ่าเจ้าพวกซอมบี้นี้นะครับ ให้ครบ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ แล้วก็จะได้ไอเทมมานะครับ ซึ่งจะเป็นหนึ่งใน สี่ ไอเทมนี้หรือ ห้า ไอเทมนี้นี่เอง อ่า นั่นแหละครับ ก็ <coughs> เจ้า quest นี้เนี่ย มันจะ random item ให้เรานะครับ จากการที่เราทำ quest ครบนะ วิธีการทำ quest ให้ครบเนี่ย วิธีการเช็ค quest ครับง่ายๆเลยครับ พิมพ์เข้าไปในแชทนะครับว่า อ่า เครื่องหมายตกใจแล้วก็ get แล้วก็ k i l l s นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วกดไปนะครับ มันจะขึ้นบอกนะครับว่าเราฆ่าไปกี่ตัวแล้วนะ อ่า อย่างของผมเนี่ยครับฆ่าไป สามสิบสอง ตัวนะครับผม ก็ เอ เอฟ เค มาประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็มาอัดคลิปเนาะ อาจจะลงคลิปช้านะครับ วันนี้เพราะว่าผมขอ เอ เอฟ เค ทำนู่นนี่นั่นก่อนเนาะ เอาเป็นว่าเจ้าคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเหมือนคลิปอื่นนะครับ ก็จะมาพูดถึงเจ้า quest นี้นี่เองนะ ก็คลิปผมอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ ก็จะเน้นไปทางแนวสอนทำนู่นนี่นั่นมากกว่านะครับ ก็ขอโทษทุกคนที่เข้ามาดูด้วยเนาะที่แบบว่าผิดหวังอะไรอย่างงี้นะนะครับ ก็ <coughs> อ่าคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะมาสอนทำเจ้า Coffin Boy นะครับ หรืออาจจะสอนในคลิปนี้ไปเลยละกันเนาะเออ คลิปหน้าหลายๆคนเขาอาจจะ ไปดูคลิปของคนอื่นมาแล้วแล้วกันนะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะโหดใช้ได้เลยนะครับ สามารถ solo queue เจ้าซอมบี้ได้เลยนะ โอเคเรามาพูดถึงเจ้าซอมบี้เอ Coffin Boy นี่กันดีกว่านะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ <coughs> วิธีการได้รับมันนะครับนั่นก็คือต้องไปหาเจ้า อ่าสุ่มเจ้า ดี โอ ออกมา เอ้ยไม่ใช่ ดี โอ นะครับ เจ้าอ่า อ่า The World ของเรานั่นเอง พอเราได้ The World มานะครับ ให้เราเนี่ย หาเจ้า ดี โอ Diary นะครับ นั่นก็คือเจ้าอันนี้ อ่า มันจะเกิดทุกๆ อ่า กี่ชั่วโมง อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมขึ้นเวลาให้แล้วกัน อ่า นะครับ อ่าอันนี้นะ เวลาก็จะประมาณเท่านี้นะครับ แล้วเจ้า <coughs> ตัวอื่นเนี่ย อาจจะยังไม่ได้สังเกตกันนะครับว่า ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันโผล่หัวมายังไงนะฮะ มันมาจากแดงไดอารี่นะครับ ไอ้ที่แม่ง drop เกลื่อนเกลื่อนเลยเนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ยนะ drop ค่อนข้างเกลื่อนใน map มากๆเลยเนาะ เฮ้ย อยู่ๆก็โผล่มา หยุดเวลาไม่ได้ด้วย ชิบหายก็ตาย แต่เอาจริงๆคือมันต่อยแรงมากนะครับ ดูเลือดมันนะ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาฆ่าซอมบี้ให้ดูเลยแล้วกันนะโคตรเท่อย่างเท่ แบกลง เออสุดยอด อย่างเท่ มาแล้วเปิด shift lock ก่อน F เดี๋ยวนะ ถ้าจะไม่ผิดปุ่มไหนมันหยุดเวลาว่าช่างมันเถอะต่อยไป โอ้โห ลืมไปว่าลากออกไม่ได้ ชิบหายแล้ว เออ ตาย แต่เอาจริงๆนะ ถ้าเล่นในคอมนะ ฆ่าเจ้านี่ง่ายมากนะครับ เพราะว่ามันจริงๆ มันใช้ Stand ตัวไหนฆ่าก็ได้แหละ แต่ผมถนัดเป็นพวกตัวแบบเลือดเยอะๆหน่อยนะ เนี่ยฮะ ยืนข้างบนหัวเตะมันนั่นแหละ มันตีค่อนข้างแรงแล้วก็เร็วมากนะครับ ถือว่าเป็น Stand ที่ <coughs> โหดมาก ตีกับคนเนี่ยแป๊บเดียวก็ตายนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้นะว่ามันหายังไงมาจากอะไรนะครับ แต่ว่าที่รู้ๆเนี่ยก็คือวิธีการได้ไอ้เจ้าตัวนี้มา ผมจะบอกเป็นลำดับเลยแล้วกันเนาะ ขั้นตอนแรกฮะ อย่างที่บอกไปฮะ หาเจ้า The World ครับ แล้วก็ Dio Diary เนาะ พอใช้ได้ปุ๊บมันก็จะได้เจ้าอ่า The World Over Heaven มานะครับ พอได้มานะ ก็ให้ไปหาเจ้าอ่าแดง Diary อันนี้ เนี่ย อันเนี้ยนะฮะ มันจะเกิดทุกๆกี่นาที อันนี้ไม่ขอไม่บอกแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเกิดง่ายมากนะครับ ใครเจอก็เก็บมาใช้กันเนาะ ก็จะได้เป็นเจ้า Coffin Boy ตัวนี้มานะฮะ ก็ค่อนข้างเท่นะ มันไม่ได้เท่อย่างเดียวนะ มันก็เก่งพอสมควรนะ แต่ว่าสิ่งที่มันเวอร์เนี่ย ผมจะเอาไว้ให้คนดูนะครับ มันเวอร์มากนะฮะ จะเวอร์กันไปแล้วนะ นี่นี่นี่ทุกคนน่าจะเห็น น่าจะเคยเห็นจากบางช่องแล้วนะครับ เวลาเราตีกับเจ้า dummy เนี่ย <laughs> มันจะตีเป็นขึ้น damage infinity นะครับ อ่า นี่ฮะ นี่คือ skill E นะครับผม นะฮะ <coughs> มันจะได้กี่วิ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ค่อนข้างนานนะ ต่อไป skill R ครับ ก็จะต่อยเป็นเหมือน strong punch เฉยๆเนาะ ต่อไปก็เป็น skill T ครับ อ่า อันนี้เป็นท่า Over นะครับ ก็ damage ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เหมือนทุกท่าเนาะ โอเค ต่อไปเป็นท่า Y ครับผม เป็นการเหมือนปามีดปะไหนไหนไหนอ่า เป็นการปามีดนะ <coughs> เอาไว้ล่าพวกซอมบี้ดีมากนะ ไปวิธีการล่าซอมบี้เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกทีนึงเนาะ ต่อเป็น skill F ครับผม นั่นคือการหยุดเวลานั่นเอง อ่า หยุดเวลาไว้ตรงนี้นะฮะ <laughs> ฟืบหยุดนานอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ย <laughs> damage แตกกระจายนะครับ ต่อไปครับผมเป็น skill อ่า V V เป็นการ warp นะครับ มันชื่อท่าชื่อชิปนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปครับผมเป็น skill H นะฮะ ก็เหมือนพวกตัว Over Heaven ทั่วไปเนาะ จะมีท่า slam ตลอด อ่า ประมาณนี้ครับเจ้าตัวนี้นะ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการฆ่าเจ้าพวกอ่าซอมบี้แล้วกันเนาะ ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับ Stand ที่ผมแนะนำจะเป็น <coughs> เจ้า Coffin Boy ตัวนี้นะครับ แล้วก็เจ้าอ่า อะไรนะ King Crimson อ่า Alternate Universe เลยเออ Alternate Universe นั่นแหละฮะ พอได้มานะครับ ก็แนะนำเป็นสองตัวนี้ก่อนนะ เพราะว่าตัวอื่นนี่ผมยังไม่ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ อยู่ไหน เอาเป็นว่าเรา <coughs> ล่อซอมบี้มานะครับ ให้มันมาติดอยู่ในช่องนี้เนาะ เนี่ยไอช่องตรงนี้นะครับ ลากเข้ามานะ ให้สักเนี่ยได้ทุกช่องเลยนะครับที่เป็นอย่างนี้นะหรือไม่ถ้าซอมบี้ตัวไหนมาฉลาดเดินเข้ามาข้างในเนี่ย เราก็เดินมาตรงนี้นะกดกระโดดข้ามปุ๊บ อ่า มายืนตรงช่องนี้แทนนะ มันก็จะติด มันจะเดินติดอย่างนี้นะ จะเดินติดเลย แล้วก็เดินถอยมานะฮะ ใช้ skill ที่ ระยะค่อนข้างไกลนะแบบ skill Y ผมเนี่ยก็ปามีดไป ปุ๊บ แต่มันจะดูเหมือนจะช้านะครับ แต่แนะนำนะฮะ ถ้ายืนอย่างเงี้ย มันจะมีบางท่าที่เราตีโดนแน่นอน แบบท่านี้นะโอเวอร์ไว้อย่างงี้ อ่า ท่านี้มันยืนประมาณนี้ครับ โดนแน่นอนนะ กด H เงี้ย เปี่ยง คือยังไงก็โดนนะฮะ คือเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกันเนาะ คลิปนี้ถ้านานก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะมาอธิบายเรื่อง เจ้า Zombie Quest นี่แหละฮะ ก็ ไม่ได้ลงคลิปถี่มากนะครับ วันนี้ผม วันนี้ผมหยุดนะครับ ก็ นั่นแหละครับ คลิปต่อไปก็น่าจะลงวันนี้นะ แต่คลิปนี้น่าจะลงช่วงบ่ายๆนะครับ เออ เพราะว่าผม อ่า เอ เอฟ เค เซิร์ฟอยู่นะครับ อะไรยังไม่อยากออกเท่าไหร่เนาะ มานานแล้วนะครับ อืม หรือไม่ผมก็อาจจะเอาแชร์ไปอีกเครื่องหนึ่งให้อีกเครื่องหนึ่งตัดเอานะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ เอ เอฟ เค เครื่องนี้ไป อ่าฮะ รอนะครับ อีกสองนาทีนะผม เดี๋ยวผมจะตัดให้เลยแล้วกันนะ อ่า มาแล้วนะครับ อีกไม่กี่นาทีมันก็จะเกิดแล้วเนาะ อ่ะ เกิดแล้วนะครับ นี่นะครับ เกิด อ่า สองตัว ใช่ปะ สองตัวปะ เนี่ยนะครับ ก็จะเกิดสอง สองตัวเนาะ พอทุกคนได้มาครบสองตัวนะครับ ลากมานะ มันจะเดินตามมาหรือเปล่า ผมจะลองดูนะ ผมต้องข้ามไปฝั่งนู้นวะ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วเดินมา อ่า เป็นการล่าซอมบี้นะ เอาเกมพาร์ทผมทำงานนะ มันมีของเกิดเนาะ อ่า ข้ามมาฝั่งนี้ ฟึบ อ่า พอดี ลากมา ผมรู้วิธีลากมาพอสมควรนะฮะ แล้วผมทำบ่อยมากเลยครับ ช่วงนี้เป็น quest เนาะ เป็นอีเวนต์แล้วก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าได้ของ ที่ เอ้ย สามตัวเลยอ่ะ น่าใช้ได้นะครับ สามตัวลากมาลากมา อ่า นี่เนาะ พอลากมาได้ประมาณนี้นะครับ ยืนประมาณนี้ ก็ skill ระยะไกลไป อืม อุ้ย สี่ร้อยเลยนะฮะ ถ้าสแลมนี่ค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะ รอใหม่ รอใหม่ ต่อยเพื่อน หยุดเวลา โอเค แล้วก็ ต่อยเข้าไปฮะ ยีเข้าไปเลย ไอชิบหายแล้ว ฮึบ เออ รอดไป อ่ะ มันตายพอดีนะฮะ โอเค รอดตัวไปนะ <laughs> ถ้ามันไม่ตายนี่ผมจะชิบหายมากเลยนะครับ โอเคนะ เอ้า เดี๋ยวนะ เหลือฝั่งละตัวเหรอ โอเค ไม่เป็นไร อ่า จะยืนแลกกันนี้เลย เออ ไม่ตายด้วยนะฮะ ค่อนข้างถึกเลยนะ เอาเป็นว่าเราไปดูไอเทมกันที่เจอดีกว่านะครับ อยู่แถวนี้แหละ เอ๊ะ โอ้โห ไม่แถวนี้แหละ เอาเป็นว่าเราไปทำวิธีอย่างที่ผมบอกแล้วกันเนาะ เพราะว่าไอ้เจ้าวิธีนี้เนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะครับ มันเป็นการล่างมอนที่โอเคนะ ไม่ ไม่น่าจะตายง่ายนะ ถ้าใช้ skill ที่ผมบอกไปอะไรอย่างนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เกินสิบนาทีแล้วนะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ แล้วก็ Discord นี่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากส่ง fan art ก็เข้ามาที่ Discord แล้วก็ห้อง fan art เนี่ยผมก็นั่นแหละครับ